แม่น้องน้อย
ไม่อยากจะ
สบายดีที่มาเห็น
เออ
เอาเจ้าก็หัวจักข่อย
โอ้โหจักจังไหนขี่รถมานั่มกัน
ปากที่นี่ปากที่นี่
เอามึงว่าแม่นหยังขันดากมันสิอยู่สูงป่านนี้สิ
เอาเด้อบัด
ยืนแม่ปากยืนแม่ปาก
มึงเสียไปหยังมากันนี่
เอาไปกิน
กินหยัง
กิน
กิน
กินบักเออ
ข้าว
กินข้าว
อืมกินก็กินพ่อแม่ของผมก็
โอ้คนละว่าผู้อื่นผู้อื่นบ่ได้แท้แม่ยายยงหลงทีบ
เออมาคือเก่าละอาวชลี
ครับ ครับแม่ยายหา
อืม
โอ้ข้าเจ้าพาลูกพาหลานมา
โอ้
ไปเรียนหนังสือมันกับบ่เรียน
เออ
มันไปเรียนแต่ล้ำอย่างเดียวกันยังวะ
โอ้มันล้ำเป็น
โอ้ยมันล้ำเป็นล้ำมวนคืออย่างเนี่ย
ต้องพิสูจน์เบ้าง
ต้องพิสูจน์
อพิสูจน์เลย
อ่าพิสูจน์
นั่นนะ
โอ้ยบ่หาแต่พิสูจน์เลย
ไม่ยัง
ภาษาภาษาหลานอีจื้อนั่นภาษา
อืมลูกเจ้าปลาข้อตี
ฮะ
ลูกเจ้าปลาข้อตี
หมอป่าแห
<laughs>
มันสิสู้
เออ
เอาอีละ
บักไฟกูได้บ่
เนี่ย
อ้าวล่องเบิงล่องเบิง
บักไฟ ล่างเบิ่งสัตว์ตี
รับรองว่าบอกฝ่ายแพ้มือเนี่ย
เอาพี่น้องพี่น้องนั่งฟังน้ำกันนั่งฟังน้ำกันวันนี้ตบมือให้ผู้เพิ่นสินั่งแน่
เฮ้ย อืมมานั่งฟังล่ำพี่น้อง
เออ
นั่งลงนั่งลงนั่งเออ
ไป มานั่งฟังล่ำเฮา
เออนั่งฟังลำ
นั่งฟังล่ำนั่งฟังล่ำ
มันชื่อว่าจะไหนก่อนลูกสาวอีหานั่น
ชื่อว่าปุ๋ยค่ะ
อุ้ย
ปุ๋ย
อุ้ยยังล่ะ
เอาผู้ใดสิเป็นพระเอกสัน
อุ้ย
เอา
นี่เด้พระเอกก็ได้ช่างม่องขามแท้
ไป
พระเอก
เห็นว่าบ่มีเสียงก็ให้เป็นน้ำแน่พระเอกนั่น
กะย้อนเป็นพระเอกนี่ละเสียงจังแหบเป็นบ่
ใส่อารมณ์โพดเมื่อคืน
อันลำมาสามเดือน
เอา
โอ้ยอีปอบมึงเอ
เดี๋ยว้
ย
พ่อมึงเป็นโรคขี้หนูตายติ
โอ๊ยไปสิโศก
โอ้
อย่าเฝ้าไห้หลายกูไห้นั่น
โห
โอ้ย เจ้าจะให้ต่อยาย คนเดียวบางหนาเจ้าว่าจะรู้เขา เขานั่งงัว
ไห้เฮ็ดหยังนี่ก็ได้
เหลือโตนมัน
สิ
ที่ว่ามันให้น้ำไม่ไงเข็มอ่ะ
มันไผไปไงเข็ม
ใจไม่ใช่เข็ม
เนี่ยเรา
เหยียบข้อมึงนี่
ว่ามัน ว่ามันขึ้นฮอดไม่ไงเข็มที่สัตว์
นอกมุกแม่มึงหยัง
ว่าได้ให้นะไม่ใช่เข็มดอกไม่ได้เข็มว่าได้เป็นหยัง
ลา
โอ้
วัดดีมองมา
โอ้
โอ้โซ
โศกตัวนี้ไหม
ถ้าไทยตอมหอม หิน
โอ้ยตัวเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยทำไมมวน
ป้าโทษ
ไปเลยวัดไป
หลวงพี่บ่ยินดี จนบ่ขอพบหน้า จะเว้าต่อพนางนอลา เลียแต่ทางหนองมัง หัวลากอมตะ หลวงพี่โก เต็มเกียรติ เต็มเยี่ยม
เอออยู่ซื่อๆกูก็เป็นพระตะเหิงนอกบ้านเนี่ย
บ่เยแต่ตาสำนัง มา ก็ขับ
โอ้ย
ฉันมาเสียเสียใจ เพราะปันตกต้นไม้ ลึกคำ หลวงพี่ได้ปะน้ำดาลีลาวดี
โอ้หลวงพี่บ่ได้ด่าดอกลีลาวดีโอ้ยโอ้ย
นางบอกเคยทำผิดอย่าคิดหนีเลยเด้อ
โอ้ย
ไฟน้ำตาทั้งตื่น ให้ฟังเสียงน้องเว่าพี่
อีปอบนี่
เทวตาคุณดีอายจากก้าวน้อง ให้ฟังน้องว่าก่อนดู หลวงพี่เออ
พระเอกสิล่ำเนี่ยบ้านเนี่ย
เออพระเอกพระเอก
พระเอกว่ะ
ฟังแต่เสียงนางไห้ โศกาแสนแสบพอว่าได้พบนาผมนี่ผู้ประสงค์ ผมตกลงแน่แล้ว บ่ขอจวบพันพบ สื่อลีลาวดีแสนที่ผมเจ็บใจขาดทำไมมาแล้ว
ปอ
ตกลงปรงใจมันขันเอาทุกอย่างนางมาตัดขาดมังทางทิมริมเลย ผมนี่เข็ดลาบแล้วในด้านส่วนความลากหลักที่เฮาเคยพิงถ้าใจยังว่างใด มันมีนอนจอใส่ทางนั้น จนว่ากูมาคำควรนี่ละต้นบ่มีทางนกอีลาเพราะใจอายเกียดไหล บ่วังพายบ่วังเยี่ยมก่อนละเก่ามันติดเล่าบ่ขอพันพบเป็นจังไดสิขอเว้น
โอ้ยเจ็บจังเขาเว้ย
บ่วังเห็นบ่วังงอบ่วังงอไปทางเก่าสิบ่ขอปากเว้า นำน้องอีกตัวไปเด้อน้อง โอ้เด้ นี่
โอ้โห
มาเถอะ
วันนี้เราบัดเสียงอีสานที่พอได้จ้างพระเอกอะ
เป็นยังไง
นางเอกเอาพระเอกเอาผู้เดียวกันเลย
ขนาดนั้นนะมันจังว่าเปลืองหลายใจ
โอ้ย คือสิประหยัดเถอะเนาะแม่นกน้อยคือสิถือไก่เถอะเนาะวันนี้เนาะ
ถ้ายังว่าอะไรเราสมใจผู้เพิ่นขี้ขี้หันเนี่ย
นั่นได้อยู่
นั่น
หากินผีปอบมาแม่นฉี่หมูฉี่หมาตัวเนี่ย
เอ้ยก็ขี่คนคักๆล่ะเนี่ย
นั่น โอ้มันเคยแกงแต่ละเหยาย
โอ้ยมันเก่งได้แม่มันท่ะเนี่ย
ผู้บาผู้ผ้าล่อ
แกงไหนแม่มัน
โอ้ย
บุยบุยบุย
อยู่โรงเรียน
แม่มันมาแข่งสารพัดตะกี้ก็ได้ที่หาหันดิ
มันได้ที่หลายกว่าหมูชื่อได้อยู่ปีนั้น
แข่งสารพัดในที่หา
อืม
เออ
มันเรียนอยู่ตัวนี่แม่
มันก็เรียนอยู่หันล่ะแต่มันบ่ค่อยไปเรียนเนี่ยหนังสือแนวอื่น
ไปยัง
มันมีแต่ไปล่ำมันบ่ค่อยไปเรียน
จะ
เรียน
เก่งคักเนาะ
อีปอบ
เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันนี่ละ
ที่
ครับ
โอ้ในโรงเรียนนี่เก่งผู้เดียวตัวนี้
ตัวมื้อนี้นัดหมู่มา
นักเรียน
ในยินว่าเสียงอีสานสิ